ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้ผู้คนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต และนี่คือหนึ่งในเรื่องราวการใช้ชีวิตในยุคของ New Normal
เฮ้ยมาสวนเร็วมาสวนเร็ว
ฮะ ไปสวน
เออมาเร็วมาเร็วแค่นี้นะเร็วเร็ว
อ่ะอ้าว
เอาเลย โอ้ เหนื่อย นี่มาทำอะไรเนี่ย ตัวขนาดนี้มึงยังอยู่หน้ามันหาย ตกปลาอืมตกปลาไปไปเล่นที่บ้าน
บ๊ายบายเพื่อนเจอกันเจอกัน
เฮ้ยไปวิ่งก่อน
อ๋อ
มันดี
ฮะวิ่ง
เออ
วิ่ง
เออเนี่ยกำลังล่มเลยเนี่ยดูชุดกูก่อนไม่เป็นไร
ดูชุดกู
ไปกันเลยครับ
ไม่ไป
ไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไปแล้ว
เหนื่อยดิโอ้ เหนื่อยแล้วเหรอ เฮ้ยงั้น ก็ เริ่มใจเย็นละไปหาอะไรกินกันเลย
อะไรกิน
เออ
เดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้เดี๋ยวนี้ก็สั่ง เดลิเวอรี่ กันแล้วจะได้ลดความเสี่ยงด้วย
เสียงอะไรที่เกียจก็บอก
เสี่ยงโควิดดิ
เออ ยอมก็ได้ไป
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยงั้นไปกินที่บ้านกูโอ
อืม
เคไหม
เออโอเคไป
เออ
ขึ้นดิ
เฮ้ย แล้วเรื่องที่ไปเซ็นอ่ะ
เตะอะไรไปพรุ่งนี้
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
การที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมให้ปลอดภัยได้ ควรที่จะเริ่มจากการดูแลตัวคุณเองก่อน แค่นั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการดูแลคนรอบข้างไปด้วย
เอามาแล้วเหรอ แฮปซิต เออมาแล้วก็ดีเว้ย กินกินกินคือ ช่วงนี้ตั้งแต่คลายล็อกดาวน์มาเนี่ยชีวิตประจำวันเราก็ เปลี่ยนไปเยอะนะ
ก็ใช่
ไม่ว่าจะการนั่ง กินอาหารในที่สาธารณะแบบเนี้ยปกติก็นั่งห่างกันอยู่แล้วนี่ก็ห่างกันมากเลยนะ เออแต่มันก็ดีแล้วแหละมันได้ป้องกัน การเกิดขึ้นของโรคติดต่อ แม้ว่าเราจะใส่แมสแต่แมสก็แต่แมสก็ไม่ได้ป้องกันเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
การใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมให้ปลอดภัย คุณเองก็ทำได้
ไอ้จ้าไม่ได้แดกเลย